กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET ฟุตบอลวาไรตี้ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ Daily Mail ครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลิเวอร์พูลและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแสดงความสนใจกับเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา 40 ล้านปอนด์นะครับแย่งตัวคว้าคิมมินแจนะครับกองหลังของนาโปลี หลังจากได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับในแคมป์ทีมชาตินะครับล่าสุดครับเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์นะครับกลับมาลงซ้อมให้กับทางต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ที่เรียบร้อยแล้ว หรือแค่แวะมาเที่ยวเฉยๆครับหลุยส์ เอนริเก้นะครับและตัวแทนของเขานะครับเดินทางมาถึงกรุงลอนดอนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเจรจาเรื่องรับงานคุมเชลซีนะครับจากการเปิดเผยของฟาบิโอ โรมาโน อัลฮิลล่านะครับอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ในลีกซาอุนะครับยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการกับลีโอเนล เมสซี่แล้วนะครับรายละเอียดเบื้องต้นนะครับค่าเหนื่อยเมสซี่นะครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณนะครับ400 ล้านยูโรต่อปีนะครับหรือปีละ 1.4 หมื่นล้านบาท ศึกเอลกลาซิโก้นะครับอีกหนึ่งเกมของซีซั่นนะครับใครจะได้ไปต่อในนัดชิงชนะเลิศนะครับในศึกโคปาเดลเรสเปนนะครับในค่ำคืนนี้รู้กัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเก็บชัยชนะได้หรือไม่นะครับในคืนนี้ เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับอัลนาเซอร์นะครับทีมที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับอยู่ณปัจจุบันนะครับเอาชนะอัลดารานะครับ0-5นะครับและนัดนี้นะครับพี่โดนะครับทำได้2ประตูนะครับจากจุดโทษในนาทีที่40นะครับและอีก1ลูกนะครับในนาทีที่66ผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเชลซีเสมอกับลิเวอร์พูลนะครับ0-0บอร์นมัธนะครับแพ้นะครับให้กับไบรตันนะครับ0-2ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้พวกผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ